ที่มีเครื่องหมายสัญลักษณ์สีฟ้าติ๊กถูก ไปได้เลย ส่งฟรี การรักษาสัตว์แล้วสัตว์ต้องเจ็บเราบาปไหมครับถ้าเรามีเจตนาเพื่อการรักษานะไม่บาป แต่มันต้องป่วยนะไม่ใช่มึงไปรักษาแล้วที่มันไม่ป่วยนะมันต้องป่วยนะ เลมอนเลมอนน่าจะอีกนานจ้ะตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องการอบแห้งการอะไรก็ไม่รู้ อีกสักพักหนึ่งก่อนต้องรอเขามาประคุยกับอาจารย์ก่อนแจ้งคุยอีกทีนึงว่าสรุปว่ายังไง ขับ เกวียนเหยียบ แมวเสียทำยังไงดีทุกข์ใจมากเลยค่ะวางวางวางมันเสียไปแล้วเราไม่ได้มีเจตนา แอดแหลมเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้หาหมออยู่จ้ะอาจารย์กำลังนั่งรอ ให้หมีพาไปหาหมอ กำลังอยู่ในโรงพยาบาลวิภาวดี ให้ไปบอกว่าให้ไปฉีดยาหน่อยเผื่อว่าจะดีขึ้นอาการจะได้ดีขึ้นวันนี้จู่ๆก็แย่กลางอากาศเลย ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแวะหาหมอหาพยายามหาคลินิกที่นู่นแล้วแต่หาไม่ได้เลย ปิดหมดเลย ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกลับมากรุงเทพแล้วกันอดทนหน่อยแล้วเดี๋ยวอาจารย์ไปให้เขาไปส่ง ทำไมอาจารย์เบียร์ถึงมานอจอเขาเชิญกูไงกูถึงได้ไปเขาไม่เชิญกูจะสารแหนไปทำหาเลยล่ะ <coughs> สั่งไงครับบ้านฟ้าทักไปเลยจ้า วิชาที่เสกใบไม้เป็นต่อเป็นแต่มีจริงไหมครับเป็นสมัยก่อนเขาแล้วก็จะทำได้ทำไม่ได้จ้าเพอเจอร์ เพอเจอร์เลยจ้าทุกคน อาจารย์เห็นคลิปที่พระเอามีดมีด มาฟันลองของให้ตำรวจทหารไหมครับแบบนี้มันผิดศีลทาง หลายข้อไหมครับผิดอยู่แล้วจ้าเดรัจฉานวิชา พระพุทธเจ้าไม่ให้ทำ โดยเฉพาะด้านไสยศาสตร์นี่ เลวที่สุดเลย พระสงฆ์ที่กระดูกเป็นพระธาตุถือว่าเป็นอริยะ บุคคลไหมครับเขาก็ว่ากันอย่างนั้นนะนะ แต่มันเป็นเครื่องการันตีไม่ได้หรอกว่าเป็นอริยะ ไม่มีใครสามารถพยากรณ์ได้ว่าใครเป็นอริยบุคคลนอกจากตัวท่านเอง เพราะฉะนั้นตัวท่านเองเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการที่จะรู้ได้ว่าตัวท่านเองเนี่ย บรรลุหรือไม่บรรลุ ตัวท่านเองเท่านั้นที่รู้ได้ เขาทำอะไรผิดถึงว่าเขาเลวก็เขาผิดตามคำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าห้ามทำแต่เขาทำไง พระที่ทำเดรัจฉานวิชาถือว่าผิดศีลนะ นั่นแหละเรียกว่าชั่ว เป็นความประพฤติเลวทรามที่ไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระศาสดา ทุศีล เป็นผู้ทุศีล จะไม่เรียกว่าผิดได้ยังไง เอามีดเอาเอาอาวุธไปนั่งฟันคนแล้วบอกว่าหนังเหนียวหนังเหนียวนี่นะนี่แหละเดรัจฉานวิชาเลย ด้านไสยศาสตร์โดยตรงเลยทำให้คนเนี่ยเห็นผิด ผิดศีลโดยตรงเลยแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง แล้วพระที่ทุศีลเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยด่าแรงมากภิกษุชั่วภิกษุเลวภิกษุผ้าเปลือกปอเน่าในเปียกแฉะ ถึงขั้นกินแหนงแคงใจต่อการกระทำของตน ไม่คู่ควรต่อธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประพฤติเลวทราม ไปหาดูสิพระพุทธเจ้าตำหนิแรงมาก ท่านเลวัตด่ายับเลยค่ะเรื่องอะไร มีเรื่องอะไรกันนะ เรื่องลองของหนังเหนียวก็นี่เหรอเขาทำที่ฐานที่ชายแดนเหรอหรือยังไงไม่รู้กูไม่ได้ดูอะนะ เป็นพระแต่มานั่งสักยันต์อะไรแบบนี้ก็ผิดเช่นกันใช่ไหมครับผิดหมด ผิดหมดเลยแต่กูเห็นไม่เห็นทำหาอะไรกัน เงียบสนิทไปหมด ลงน้าหน้าทองสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบนบานศาลกล่าวบูชาบวงสรวง อ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลทำพิธีซัดแก่ซัดลำบูชาไฟสักเสกเลขยัน พยากรณ์ทำนายทายทักพระทำผิดทั้งหมด ผิดทั้งหมดเลยไม่ควรแก่การทำเลย เรื่องแบบนี้ไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับพระฆราวาสจะทำไปทำเลยอย่าพระอย่ามาทำทุกวันนี้ฆราวาสก็ไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวเชียร์กันเวลาพระปลุกเสกเลขยันต์โอ้ยขลังต้องพระทำเวลาสักยันต์ต้องพระเป็นคนทำถึงจะขลังถึงจะดีถึงจะเหนียว เนี่ยเลวที่สุดเลยสอนแบบนี้ทุเรศทุลังมาก เรื่องแบบเนี้ยไม่พูดกันหรอกไม่ตำหนิกันหรอก แต่เวลากูพูดทำกล่าวทำตามหลักคำสอนเนี่ยตำหนิกูจังด่ากูจังว่าทำไมพูดจาแบบนี้ ก็เพราะมึงไม่ศึกษา ปัญหาคือมึงไม่ศึกษา แล้วมึงก็เลยด่ากูว่าไปด่าพระทำไม ก็นี่ไงการปลุกเสกทุกอย่างมันผิดหมดเลย แล้วยิ่งเอาอะไรไปลองของกับฆราวาสเอาไปฟันเขาอย่างเงี้ยเพื่อว่าเช็คดูว่าหนังเหนียวจริงไหมของศักดิ์สิทธิ์ของขลังจริงไหม ถ้าขลังจริงไปอิสราเอลจ้าปาเลสไตน์กูแนะนำ ขีปนาวุธบอมลงกลางเมืองเขาน่ะไปช่วยเยียวยาจิตใจคนหน่อยไปช่วยเยียวยาคนหน่อยจะได้เหนียว เวลามีอาวุธยุทโธปกรณ์ลงไปในเมืองอะนะสะเก็ดที่มันกระทบเข้าไปน่ะจะได้ไม่อันตรายต่อคนไปสิเก่งนักอะ ไม่คิดจะไปช่วยเขาหน่อยเหรอ ทุเรศทุลัง ถ้าทุกวันนี้ไปทำพิธีกรรมกันแบบนี้หมดแล้วเพราะอะไรได้ตังค์ มันได้ตังค์ง่ายคนมันเชื่อ อาจารย์ครับพรุ่งนี้ขออนุญาตใส่ชุดขาว ใส่ชุดอาจารย์ทำท่าถอนสายบัวนะครับเออทำไปเถอะกูไม่ได้ว่าอะไรหรอกกูเห็นแล้ว หยิบของลิซ่ากูไม่เคยเห็นนี่แหละ กูนั่งดูวนอยู่หลายรอบมากแล้วเหมือนเหมือนทุกตรง กูมองไปตรงไหนก็กู ทุกตรงเลยท่าหยิบ ชุดความสูงใกล้เคียงกูมากเห็นตรงไหนก็ใช่ แล้วเนียนด้วยนะไม่หันหน้ามามองทำให้คนคิดว่าเป็นกูเนี่ย กูเห็นเองกูยังคิดว่ากูไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยเนี่ยกูไปตรงไหนเนี่ยกูทำท่านี้ตอนกี่โมง ชัดมาก มองมุมไหนก็ใช่ จะมีดราม่ามาว่าอาจารย์เออว่าไปเหอะกูไม่ได้ทำกูจะไปกลัวอะไร เล่นกันไปเหอะกูไม่ได้ว่าอะไรหรอก สนุกสนานดีออกเครียดกันมาเยอะแล้วทำอะไรให้มันสนุกบ้างแต่กูทำเองไม่ได้ไงใครจะเอาไปทำก็ไปทำมันไม่ใช่กูนี่ ใครอยากทำอะไรทำไปเถอะ พาคนงมงายไร้สาระ ไอ้เรื่องเครื่องรางของขลังอะไรเนี่ยเอาไปให้แขวนให้ไป มันเป็นขวัญกำลังใจอ่ะมันเป็นมันเป็นกำลังใจแบบผิดๆอ่ะ ทำไมไม่สอนธรรมะเขาล่ะเขาจะออกรบนะให้กำลังใจเขาปลุกใจเขา ให้เขามีความอาถรรพ์แก้วกล้าในการรักษาใจของตนเอง ให้เขามีความอาถรรพ์ในการไม่หวาดกลัวต่อสิ่งใดสอนเขาให้เขาเกิดปัญญาเวลาเขาจะออกรบเขาจะได้ออกรบแบบมีปัญญา เกิดความไม่เกิดความมีความแกล้วกล้าอาถรรพ์ไม่เกิดความถึงความขยาด ต่อสิ่งที่ตนจะทำ จะได้มีความเข้าใจถูกต้องต่อการประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่เอาไอ้เครื่องรางไปพกพกแล้วมันจะช่วยหาอะไรได้ขาดปัญญาแทนที่ช่วงเวลาในการออกศึกลบราฆ่าฟันเนี่ยเขาจะได้พิจารณาตามธรรมได้มีสติสัมปชัญญะได้ เขาจะได้คิดกุศลเจริญกุศลได้ในขณะนั้นเปล่าเลย ไปให้งมงายไร้สาระกับอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเป็นพระแล้วศึกษาเรื่องปลุกเสกเลขยันต์แต่ไม่ได้สักให้คนทั่วไปแต่ศึกษาเฉยๆผิดไหมผิดจ้าพระพุทธเจ้าไม่ศึกษาเรื่องพวกนี้เลยจ้าแม้แต่ศึกษาพระพุทธเจ้าก็ห้าม ทำไมไม่ไปศึกษาเรื่องความพ้นทุกข์ล่ะตัวเองพ้นทุกข์แล้วเหรอ เข้าใจหรือยังว่าทุกข์คืออะไรเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์คืออะไรวิธีการดับไปในเรื่องความทุกข์คืออะไรแล้ววิธีการในการดับทุกข์คืออะไรแล้วตัวเองนำสี่อย่างนั้นไปดับทุกข์ของตัวเองได้แล้วหรือยัง ไปศึกษาในควรแก่การในสิ่งที่ควรแก่การศึกษาตัวเองเป็นพระ หน้าที่พระคือศึกษาหลักคำสอนปฏิบัติ ให้ตัวเองพ้นจากความทุกข์ในชาติปัจจุบันไม่ใช่มัวแต่ไปเสียเวลาศึกษาอย่างอื่น แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่จริงอ่ะเป็นสิ่งที่หลอกลวงก็เพราะไม่ศึกษานี่ไงคนที่เขาศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเขาจะไม่ไปศึกษาสิ่งไร้สาระแบบนั้น ไม่มีทางเลยถ้าคนเข้าใจถูกต้องจะไม่ไปศึกษาสิ่งที่ผิด สมมติมึงรู้อยู่แล้วมึงศึกษามาอย่างดีว่าหนึ่งบวกหนึ่งต้องเท่ากับสองถึงจะถูกต้องแต่มีคนหนึ่งบอกว่าหนึ่งบวกสองเท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหก มึงจะรู้ทันทีเลยว่าสำนักนี้ไม่ควรแก่การศึกษาเล่าเรียนควรเดินออก ทำท่าเต้นลิซ่าได้เงินจากยอดไลค์ลิซ่าเยอะเลยสิ กูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะกูไม่ได้เป็นคนเต้น ถ้ามึงคิดว่ากูเป็นคนเต้น มึงควายเลยนะ กูจะบอกให้ ปัญญาอ่อนเลยนะ มึงเนี่ยเอาคาดเนี่ยวางบนหลังแล้วไถนาเลยนะกูจะบอกให้ ถ้ามึงคิดว่าเป็นกูจริงๆนะไถนาเลยนะกูบอกกูจะหว่านข้าวรอเลยเดี๋ยวกูจูงเชือก เดินมึงไถโอเคนะเดี๋ยวกูเตรียมคันไถไว้ให้ แหมได้ยอดจากลิซ่าเยอะเลยสินะเนี่ยความความปัญญาอ่อนคนมึงดูแล้วกัน ไม่พิจารณาแยกแยะ โอ้ย กูละเชื่อมึงจริงๆมึงจะโง่ไปถึงไหนวะกูขอละเลิกโง่สักทีเถอะ เกลียดกูจนไม่ลืมหูลืมตา ไม่คิดจะตั้งสติอะไรเลย เห็นก็ด่าเลยกูสอนมึงประจำว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้จริงเท่านั้นสิ่งอื่นเปล่าหมดอย่าคิดอย่างนั้นมันจะดูโง่ โอ้ย น่าสงสาร อยากให้อาจารย์อัดเสียงลงช่องแดง ไว้หน่อยจะได้เอาไปฟังตอนอาจารย์บวชก็มีอยู่ไงไม่ต้องไปเสียงก็ได้ก็ทั้งหมดนั่นนะเอาไปแปลงไฟล์เป็นเสียงได้เลยเป็นภาพก็ได้เป็นเสียงก็ได้ได้ทั้งหมดอ่ะ แต่เดี๋ยวคงคิดว่าน่าจะมีอยู่ละมั้ง กูยังไม่เห็นข่าวนะเดี๋ยวกูต้องไปเห็นข่าวก่อนกูยังไม่กล้าพูดอะไร ใครมีข่าวอะไรส่งมาให้กูดูหน่อยสิมันข่าวอะไรกันเดี๋ยวกูพูดไปเดี๋ยวผิด แอดมินแหลมป่วยจ้ะตอนนี้กำลังไปหาหมออยู่ กินยาถ่ายพยาธิบาปไหมไม่บาป วันที่ห้านำอาหารมาใส่บาตรด้วยไหมคะใช่จ้า เมื่อคืนผมฝันว่ามีเด็กมาอยู่ด้วยมันคืออะไรครับมันคือฝันจ้ะมึงฝัน เวลาพระธรรมอาบัติถ้าไปสวดท่องปรงอาบัติกับพระเจ้าวาดคือหายเลยใช่ไหมครับไม่หายการกระทำนั้นก็คือได้รับผลไปแล้วแต่แค่เพื่อเป็นการประจานตนเองจะได้ถึงความสำรวมระวังไม่กลับไปทำอีก คุณยายป่วยเข้าโรงพยาบาลถึงขนาดต้องใส่ท่อช่วยหายใจจนมาถึงต้องเจาะคอและลูกยินยอมให้เจาะลูกบาปไหมไม่บาปมันเป็นการรักษา อาจารย์ยังโกรธใครมากไหมคะตอนนี้ไม่โกรธแต่แล้วกูจะโกรธใครทำไม เพื่อทำไมกูต้องโกรธกูไม่เข้าใจ คนโกรธคือคนทุกข์นะกูไม่อยากทุกข์กูไม่โกรธดีกว่า พิธี อะไรวะ ถ้าเรา เจอผีควรทำอย่างไรไม่ให้ตกใจกลัวครับนอน นอนเลยมึงจะไม่กลัว หลับตาปี อาจารย์ครับผัวหนู เก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านไปสิบวันแล้วมาง้อขอโทษควรทำยังไงดีครับมันไปไหนมาละสิบวันอะ มึงถามมาสิมึงเช็คมาสิถ้ามันไม่ได้ไปนอกลู่นอกทางมึงก็ให้อภัยได้สำรวมระวังอย่ากลับไปทำอีกเราให้โอกาสดูถ้าทำอีกมึงไม่ต้องกลับมาอีกเลยนะ แล้วไม่โกรธทำไงคะเมตตาเขาสิ ทำบุญแล้วอุทิศให้กับคนที่ล่วงลับไปเขาจะได้ไหมคะหรือว่าเปรตได้คะเปรตได้จ้ะ แสดงว่าการปลงอาบัติคือการประจานตนเองใช่ไงประจานตนเองเพื่อถึงความสำรวมระวังจะได้ไม่กล้ากลับไปทำอีก ถ้าเราใส่บาตรแต่กลับมากรวดน้ำ ที่บ้านแล้วสวดยถาสัพพีอีกโอ้ยมึงอย่ามาวุ่นวายมากเลยว่า มึงจะมานั่งอะไรกรวดน้ำมึงใส่บาตรก็จบแล้วทำไมจะต้องกลับมาวุ่นวายกับเรื่องการกรวดไม่กรวดต้องมายะสาสัพพี จบแล้วสำเร็จแล้วที่เจตนาจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่ต้องมาวุ่นวายเยอะอยากทำก็ทำไม่ได้ผิดอะไรทำไปเลยไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหใส่บาตรแล้วต้องกลับมากวีกวาดมานั่งยะถาสัพพีเองปัญญาอ่อน พระเป็นคนสวดไม่ใช่มึงมานั่งสวด โอ้ย เรื่องเยอะเรื่องมาก ใช้ชีวิตยากเหลือเกิน ใส่บาตรถือว่าจาคะไหมก็มึงละความตระหนี่ได้ไหมล่ะ มึงตระหนี่แล้วมึงละได้ไหมล่ะ แล้วใจมึงปราศจากมลทินไม่หวังอยากได้อะไรตอบแทนไหมล่ะ เวลามึงใส่บาตรยังอธิษฐานขออะไรอยู่ไหมล่ะ ก็ถ้าไม่มีตามนี้ก็เรียกว่าจาคะได้ถ้ายังมีตามนี้อยู่มึงก็ไม่ได้ให้จาคะ เอาเงินใส่บาตรได้ไหมครับไม่ควรไหมล่ะบาตรเป็นที่ใส่อาหารไม่ใช่ที่ใส่เงิน <coughs> ละสังโยชน์กับอุปทานขันธ์เรื่องเดียวกันไหมเรื่องเดียวกัน คำว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำดีได้ทำชั่วได้ดีมีถมไปเป็นเรื่องจริงหรือไม่ครับไม่จริงจ้ะ ทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่วแต่ที่มึงทำดีแล้วได้ชั่วเพราะมึงทำชั่วมากกว่าทำดี แค่นั้นเลย วิธีดับความโมโหทำยังไงเมตตา ถ้าผู้หญิงมาละลานแฟนทำยังไงดีละลานแฟนหมายความว่าอะไร ถ้าห้อยพระเครื่องเป็นแฟชั่นผิดไหมไม่ผิดมึงจะห้อยอะไรก็ไม่ผิดเท่านั้นแหละ ถ้ามึงไม่ได้งมงายไร้สาระมึงไม่ได้ไปอ้อนวอนร้องขอ ผัวเขายอมให้เมียเขามีผมเป็นผัวอีกคน ผมอยากรู้ว่าผมผิดศีลข้อสามไหมก็เขาเต็มใจกันทุกฝ่ายไหมล่ะถ้าเต็มใจกันทุกฝ่ายก็ไม่ได้ผิดอะไร พระทำสงครามได้ไหมปาราชิกไหม ก็ถ้าฆ่ามนุษย์ก็ปาราชิกไง ก็แค่นั้นเลย ถ้าโดนโกงเงินจะทำใจยังไงไม่ให้โกรธแค้นดีคะยกให้มันไปเลย น้อยใจแม่ค่ะต้องทำยังไงให้รู้สึกดีคะ ก็เลิกน้อยใจแค่นั้นเลย เอาสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันมึงจะไปน้อยใจเขาไปเพื่ออะไรสุดท้ายคนที่ทุกข์คือมึง